ถ้าจะพูดถึงรถแม่บ้านที่ได้รับความนิยมมากที่สุดตลอดกาลก็คงหนีไม่พ้น Honda Wave เนาะโดยเฉพาะ เวฟ หนึ่งร้อยสิบ นะครับ แต่ทีนี้ด้วยความที่ทาง Honda ต้องการให้คนทั่วไปเข้าถึงได้ง่าย ก็เลยได้มีการตัดฟังก์ชันหลายอย่างออกไปนะครับ เพื่อให้ราคามันลดต่ำลง แต่สำหรับคนที่อยากจะได้รถแม่บ้านของ Honda เหมือนกัน แต่ว่ามีเครื่องยนต์ที่ใหญ่ขึ้นมาหน่อย แล้วก็มีออปชันที่มากขึ้นมาหน่อย ทาง Honda ก็เลยได้ทำเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ขึ้นมา ซึ่งเขาก็จะมีฟังก์ชันที่เพิ่มขึ้นมาจากเวฟ หนึ่งร้อยสิบ อย่างหน้าจอเรือนไมล์ที่เป็นกึ่งอนาล็อกกึ่งดิจิตอลมีเก๊ะใส่ของทางด้านหน้า สามารถเปิดเบาะได้จากการบิดกุญแจที่เบ้ากุญแจด้านหน้า เครื่องยนต์มีขนาดใหญ่ขึ้นเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี รูปลักษณ์และสีสันของตัวรถปรับให้มีความหรูหรามากขึ้น ไฟหน้าไฟท้ายเป็นแบบ แอล อี ดี และที่ผมชอบมากๆเลยก็คือใต้เบาะนะครับ เขาจะมีช่องเก็บของที่มีขนาดใหญ่มากถึง สิบเจ็ด ลิตรเลยนะครับ แล้วก็ถังน้ำมันนั้นก็มีขนาดใหญ่มากถึง ห้าจุดสี่ ลิตรนะฮะ ซึ่งเขาก็จะมีทั้งรุ่นล้อแม็กนะครับที่ให้ความสปอร์ตโฉบเฉี่ยวสมัยใหม่ แล้วก็รุ่นล้อซีลวดนะครับที่ให้ความคลาสสิกเหมือนในอดีต ซึ่งที่ชาญยนต์สว่างแดนดินสาขาต้นโพตอนนี้มี